โอ้ ลมที่นี่ช่างเย็นดีจริงๆเลย ขนาดอยู่ด้านนอกยังเย็นขนาดนี้ หมูที่เลี้ยงไว้ในฟาร์มก็คงเย็นชื่นใจกันน่าดูเลย หลายคนคงคิดว่าพัดลมพัดแรงขนาดนี้คงจะเปลืองไฟน่าดู ไหนจะไฟที่ใช้ในโรงเลี้ยงหมู หรือแม้แต่รอบๆฟาร์มคนเป็นเงินไม่น้อยในแต่ละเดือนเลยทีเดียว แต่ขอบอกเลยว่า no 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 ที่นี่ชวีฟาร์มอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี เขาผลิตไฟใช้เอง จากไหนนะเหรอ อยากรู้ตามไปดูกัน
พลังงานจังหวัดอุบลราชธานี มาให้คำแนะนำว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู ถ้ามีบ่อก๊าซชีวภาพ การประหยัดพลังงานก็จะเพิ่มมากขึ้น หนึ่งคือลดการใช้ก๊าซ แอล พี จี แทนการหุงต้ม คือเราสามารถเอ่อเอาไปทำการหุงต้มได้โดยตรง การเอาไปทดแทนน้ำมันเชื้อเพลิง เมื่อก่อนใช้น้ำมันเชื้อเพลิงต่อเดือน สองร้อย ลิตร ปัจจุบันเหลือ ร้อย ลิตร ก๊าซขี้หมูก๊าซไข่เน่า เอาไปผสมผสานกับน้ำมันเชื้อเพลิง สามารถลดต้นทุนไปได้อีกเยอะแยะเลยครับลดการใช้พลังงานคือน้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซ แอล พี จี เราก็ไม่ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าเรามีก๊าซขี้หมูใช้อยู่แล้วครับ
บ่อหมักตัวนี้เราใช้วิธีจากฟาร์มสุกรล้างมูลมาลงบ่อหมักนะครับ มันจะเกิดก๊าซมีเทนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราเอาก๊าซ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาเดินเครื่องยนต์ปั่นกระแสไฟฟ้า ร่วมกับน้ำมันดีเซล ตัวนี้ที่ฟาร์มสุกรใช้แบบระบบร่วม อีกส่วนหนึ่งใช้ในการหุงต้ม ใช้แทนก๊าซ แอล พี จี นะครับผม ส่วนเรื่องครับพลังงานทดแทนนะครับ ผมอยากฝากทุกท่านไว้ด้วยว่าใช้พลังงานทดแทนที่เกิดจากธรรมชาติของเรา เพื่อประโยชน์ส่วนรวม และก็อากาศที่ดีขึ้นในอนาคตต่อไปครับผม
นอกจากฟาร์มหมูที่ได้รับความเย็นจากไฟที่ได้จากพลังงานชีวภาพมูลหมูแล้ว เจ้าของยังได้ปุ๋ยไว้ใส่ต้นไม้ในสวน และที่เด็ดคือใช้แทนแก๊สหุงต้มทำอาหาร ผัด ทอด ต้มได้เบิด ปตท.ร่วมคิด ร่วมประหยัดพลังงาน เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้อย่างยั่งยืน